สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะ ในหนึ่งเดือนที่หนูได้ไปเรียนมหาลัยแล้วแบบมีอะไรบ้างเงี้ย คือตอนแรกๆที่หนูเข้าไปหนูก็แบบไม่มีใครรู้เลยว่าหนูเป็นลาว จริงๆอ่ะหนูโตมาจากลาวจริงๆ ตั้งแต่สองสามขวบที่หนูหนูอยู่ลาวมาจะก็จะมีภาพมาให้ดูว่าลองทายดูว่าหนู เป็นคนไหนคนดำหรือคนขาวเดี๋ยวจะมีภาพมาให้ดูนะคะ ลองทายกันดูนะคะว่าคนเจนอ่ะเป็นคนดำหรือคนขาว ก็ลองให้ดูขนาดเจนยังแบบว่าเห็นรูปตัวเองยังงงอยู่มันใช่เราหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ตั้งแต่แรกๆเลยแบบเห็นเห็นรูปเก่าๆพี่มอกแบบหามาอะไรประมาณนั้นพี่กลับไปที่บ้านหามาทั้งๆที่หนูก็ไม่ได้ดูรูปตัวเองเลยตั้งแต่เด็กๆก็ไม่ได้ค้นขวายหามาดูจนพี่มอกหามา ภาพที่ถ่ายนะคะเป็นภาพที่ไป ไปประกวดฟ้อนไปประกวดฟ้อนลาวที่วัดพระธาตุโพนที่เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตนะคะที่สปปลาวเลยที่หนูโตมา ที่สปปคือหนูไม่ได้ใช้แบบว่าคนลาวอีสานหรือว่าลาวมุกดาหารลาวอุบลอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นลาวอีสานแต่หนูอะเป็นลาวลาว original เลย <laughs> มาจากลาวจริงๆเลยลาวจริงๆพ่อแม่เป็นคนลาวคือโตมาจากลาวเลยหนูแล้วพ่อเป็นคนไทยพ่อเป็นคนยโส ยโสผู้ไทยก็จะแบบ หนูอ่ะจะ เรื่องภาษาหนูก็จะเรียนรู้อยู่สามภาษาคือก็จะ ลาวก็จะเป็นของแม่พูด ไทยกลางก็จะเป็นของของคุณอาพูดที่พูดกับคุณอาทุกวันอะไรประมาณเนี้ยแต่เป็นผู้ไทยก็จะพูดกับพ่อทุกวันพ่อจะโทรหาทุกวันหาหนูหาหนูทุกวันและก็จะพูดภาษาผู้ไทยกับกับหนูแล้วหนูก็ต้องฟังให้ออกบางคำก็ฟังออกก็รู้พอรู้ความหมายแต่ บางคำก็ไม่ไม่ค่อยรู้เพราะว่ามันจะแตกต่างเลยคือภาษาภาษาภาษาผู้ไทยนะมันจะแตกต่างจากจากไทยอีสานไทยไทยกลางเลย กับลาวก็แตกต่างแต่มันก็ความหมายมันเหมือนกันแต่พูดไม่เหมือนกันเฉยๆคือในในผู้ไทยมันก็จะมีแบบหลายเผ่า เท่าที่หนูรู้มานะคะผู้ไทยผู้ไทยที่เป็นผู้ไทยที่ของพ่อค่ะก็จะมีอยู่หลายเผ่าแต่ผู้ไทยของของของทุกคุณพ่อของหนู จะเป็นผู้ไทยห้องแซงผู้ไทยห้องแซงก็จะแบบพูดพูดผู้ไทย ยังไงนะหนูก็ไม่เข้าใจแต่มันก็จะมีผู้ไทยหลายหลายหลายชนเผ่าแถบอยู่แถบภาคอีสานนะคะคืออย่างอย่างพ่อหนูก็จะ ผู้ไทยเขาเรียกผู้ไทยห้องแซงผู้ไทยห้องแซงก็จะแบบพูดอีกแบบหนึ่งแล้วแบบในอีกภาคหนึ่งก็จะพูดอีกแบบหนึ่งมันแตกต่างออกไปหลายท้องถิ่นอย่างเงี้ยก็พูดไม่เหมือนกันวันนี้ก็ก็หนูก็จะแบบว่ามาเล่ามาเขียนให้ดูว่าคำแตกต่างที่มันแตกต่างจากภาษาไทยกับภาษาลาวมันแตกต่างกันยังไงสำหรับหนูเรียนที่หนูไปเรียนในหนึ่งเดือนหนูก็ว่ามันมันยากพอสมควรนะเท่าที่แบบหนูได้ได้เรียนมาในหนึ่งเดือนมันก็ยากสำหรับหนูเพราะว่าบางคำที่เป็นของของภาษาไทยอ่ะมันก็แบบว่า มันไม่เหมือนมันมันเขียนไม่เหมือนกันแต่ความหมายมันเหมือนกันแต่แค่ แค่ภาษาเขียนอ่ะมันมันแตกต่างกันอย่างอย่างเช่น ภาษา ภาษา แต่ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นลาวเขาก็จะเขียนภาษาพอพานสระอาสอเสือสระอาอย่างเงี้ยพาก็ลาวก็จะ อ่านว่าภาษา แต่ภาษาไทยก็จะมีพอสำเภาสระอาสอสอฤาษีสระอาก็อ่านว่าภาษา ความหมายมันเหมือนกัน แต่ว่าเขียนไม่เหมือนกัน หนูก็ เนี่ยหนูก็เรียนมาเป็นภาษาลาวแบบนี้ใช่ไหมแล้วคือหนูมาเรียน อยู่ในมหาลัยอยู่ประเทศไทยหนูก็ต้อง หัดเขียนแบบนี้ ฝึกเขียนแบบนี้ นี่เป็นคำง่ายๆที่มันแตกต่างกันนะคะ อีกหลายตัวที่มันแบบยากกว่านี้ก็มีและเนี่ยนี่แหละที่เจนต้องแบบปรับตัว คือแบบมันก็ยากสำหรับเจนนะคะ ยากสำหรับแบบว่าเจนเป็นคนลาวลาวแบบเรียนลาวมาเลยอะค่ะ มันก็มันก็ยากแต่เจนก็พยายามที่จะปรับ แต่เจนก็จะมามาเขียนให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างในที่ภาษาที่มัน มันความหมายเหมือนกัน แต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันค่ะ เจนขอก็ขออนุญาตเขียนก่อนนะคะ เดี๋ยวเจนจะมาอธิบายทีเดียว มันถึงจะแบบไม่ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ และนี่ก็คือจะเป็นสามภาษาที่เจนจะแบบเจนต้องใช้ในชีวิตประจำวันของเจนทุกวัน เจนก็ต้องแบบได้พบเจอกับสามภาษานี้ <laughs> ก็จะมีลาว ไทยกลาง ผู้ไทยของพ่อ ลาวของแม่ ทำอิฐทำอิฐก็คือเจนก็ได้ ไปแล้ว <laughs> ทำทำอิฐ ก็คือจะเป็นภาษาภาษาลาวที่เจนก็ได้พูดไปอยู่ในคลิปบางอาก็ไม่เข้าใจ บางทีอาอาก็ไม่เข้าใจภาษาลาวหมดหมดทุกคำที่เจนพูดอาก็ไลน์มาถามเจนว่าทำอิฐคืออะไร เจนก็ได้อธิบายไปว่าถ้าเป็นภาษากลางไทยกลางก็จะครั้งแรก ภาษาไทยกลางก็จะเป็นครั้งแรก แต่ภาษาของพ่อก็จะเป็นเธอแรก เธอแรก เป็นภาษาภาษาผู้ไทย เธอแรก อย่างเงี้ยนะคะ ก็นี่ก็คือคำที่ต้องเจอที่พ่อต้องพูดกับหนู หนูก็จะพยายามเข้าใจ และคำต่อไปก็จะหัวชิงไค หัวชิงไค หัวชิงไคก็เป็นคำลาว หัวชิงไค ที่หัวหัวชิงไคคือเอามาใส่ต้มใส่แกงนะใส่ต้มใส่แกง เอ่อภาษาไทยกลางก็ตะไคร้เขาจะเรียกตะไคร้นะคะ ภาษาบ้านพ่อก็จะเรียก หัวซักเซอร์ หัวซักเซอร์ หัวซักเซอร์เองประมาณนี้ก็ก็จะว่าบางบางทีเจนก็ยังแบบบางบางทีเจนก็แบบไม่เข้าใจทุกคำที่พ่อพูด ก็ได้มาถามอา เพราะว่าอาก็ อ่ะก็เขาก็จะพูดภาษา ผู้ไทยเหมือนกันแต่เขาเข้ามาอยู่แบบอยู่ในกรุงเทพนานเขาก็เลยใช้ภาษากลางเป็นส่วนใหญ่ และคำต่อไปก็ไปใส ไปใส เป็นภาษาลาวนะคะ แต่ภาษาไทยกลางก็ ไปไหน แต่ภาษาของพ่อภาษาผู้ไทยเลยก็จะไปเซอ ไปเซออย่างประมาณนี้ไปเซอ อันนี้ก็เจก็ฟังออกรู้เรื่องว่ามันคือไปไหนฟังออกแต่มันแบบพูดไม่เหมือนกันแต่ก็ฟังออกอยู่ค่ะ นี่จะเป็นของพ่อที่พ่อได้พูดกับหนูทุกวันอะไรประมาณเนี้ย ก็จะพยายามเข้าใจแต่บางคำก็มันก็ยากอยู่นะคะผู้ไทย ก็จะแบบอะไรไปไปเซอร์ อีหลาอีหลออีอย่างประมาณนี้ หลายคำมีหลายคำเลยจริงๆที่ต้องพยายามเข้าใจแต่ว่าบางบางคำเป็นภาษาผู้ไทยมันก็จะจะยากหน่อยแต่แบบว่าความหมายอ่ะมันก็คล้ายๆกันกับภาษาลาวแต่มันเขียนไม่เหมือนกันพูดไม่เหมือนกันแค่นั้นค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่เจนก็จะอยากมาเล่าให้ฟังคือ ก็วันนั้นน่ะ ทำกิจกรรมใช่ไหมแล้วอาจารย์ก็ให้ให้ทำกลุ่มให้รวมกลุ่มกันประมาณสิบ สิบคนเนี่ยแหละค่ะ แล้วพอทีเนี้ยรวมกลุ่มเสร็จก็สิบคนก็จะมารวมกันและอาจารย์ก็บอกว่าให้เลือกหัวหน้ากลุ่ม <laughs> ให้เลือกหัวหน้ากลุ่มแล้วหนูก็เออหนูหนูก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วแบบว่า เขาก็จะชี้อาจารย์ก็บอกว่าเลือกหัวหน้านะเลือกหัวหน้าเพื่อนอะเพื่อนที่นั่งนั่งรอบกันอะก็ชี้มาที่หนูว่าเอาคนนี้แล้วแบบเอออาจารย์ก็บอกว่า เออถ้าถ้าถ้าเขาถ้าเพื่อนชี้คนไหนเยอะที่สุดอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนชี้ไปคนไหนเยอะที่สุดก็เอาคนนั้นเลยกันเผอิญเพื่อนก็ชี้มาที่หนูทั้งที่เพื่อนอะไม่รู้หรอกว่าหนูมามาจากลาวแล้วหนูก็ยังไม่ได้พูดและบางคนอะที่อยู่ในบางคนเพื่อนที่อยู่ในมหาลัยอะก็ไม่ไม่รู้เลยว่าไม่ได้ดูคลิปหนูทุกคนพอแรกๆประมาณ สองสาม อาทิตย์นี่แหละที่ที่ทำกิจกรรมกันนะคะที่อยู่ในหอ ทำกิจกรรมก็แบบไม่ไม่รู้เลยว่าหนูเป็นลาวก็หนูก็แบบเออทำไป หนูก็เลยเออเป็นก็เป็นแต่ที่ไม่อยากไม่ยังไม่ได้บอกอะไรยังไงก็เลยแบบเออรับมาเป็นหัวหน้าก็จะมีแบบว่าอาจารย์ก็จะให้ออกไปเอาคำถามมาตอบอะไรประมาณเอารายงานมาเขียนอะไรประมาณเนี้ยหัวหน้าหัวหน้าหนูก็จะเป็นคนออกไปเอาหนูก็ออกไปเอาแล้วเอาเอาเข้ามาใช่ไหมแล้วหนูก็วางวางวางอยู่ตรงโต๊ะแล้วหนูก็บอกว่าเออเอาไปอ่านกันดูนะหนูก็บอกเนี่ยเอาไปอ่านกันดูนะอ่านพออ่านเสร็จใช่ไหมสักพักหนูก็บอกว่าเขียนเขียนใส่เลยนะหนูบอก <laughs> หนูก็บอกว่าเขียนเขียนคำตอบใส่เลยนะเดี๋ยวแบบว่าเออสักพักพอเขียนเสร็จเขาก็แบบว่าเขียนหนูหนูก็ไปดูว่าเขาก็จะเขียนเขียนเขียนแล้วเขาก็จะอธิบายอธิบายแล้วเขาก็หันมาถามหนูหัวหน้าคะหัวหน้ามีอะไรที่จะเพิ่มเติมไหมคะอะไรประมาณนี้ <laughs> หัวหน้า หัวหน้ามีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะหนูก็บอกว่าอืมไปเอาไปเถอะเอาอย่างเงี้ยแหละเอออย่างเงี้ยมันได้แล้วหนูก็บอกเงี้ยอย่างเงี้ยมันได้แล้วแต่ที่จริงหนูก็พอจะเข้าใจอยู่ค่ะแต่แบบว่าไม่ไม่ได้แบบเข้าใจหมดไม่ได้รู้ความหมายหมดบางทีนะเพราะว่าเพิ่งเข้าไปประมาณสองอาทิตย์ตอนทำกิจกรรมค่ะ แล้วแบบพอจะพอจะจบแล้วเขียนเสร็จ แล้วอาจารย์ก็บอกว่าให้ออกไปนำเสนอให้ออกไป present ให้ออกไป present แล้วหนูก็แบบว่าหนูเป็นหัวหน้าใช่ไหมคะหนูเป็นหัวหน้าหนูก็จะชี้เลยคนนี้ออกไป present นะสามคนก็จะเลือกสามคน <laughs> คนนี้ออกไป present นะคนนี้ออกคนแล้วก็คนนี้ด้วยแล้วก็คนนี้ เขาอะจะให้ให้ให้หนูตรวจดูให้หนูตรวจว่าว่าว่าถูกไหมหัวหน้าลองดูไหมว่ามันอะไรจะแก้ตรงไหนอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะถามหนูบอกว่าเออเขียนไปเถอะแล้วครั้งหนึ่งเขาบอกว่าหัวหน้าไม่ลองเขียนดูหรอแล้วหนูบอก <laughs> แล้วหนูก็บอกบอกกับเพื่อนว่า เขียนไปเถอะลายมือเราไม่สวยหนูก็บอกเงี้ย <laughs> ลายมือเราไม่สวยแบบเออเขาก็เขียนเขาก็เขียนเสร็จประมาณสองคนเขาก็ช่วยกันเขียนหนูก็ดูแต่แต่หนูก็ไปฟังเวลาเขาอธิบายนู่นนี่นั่นหนูก็ไปฟังเออก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละแต่แบบว่าหนูก็ไม่ไม่ที่แบบว่าจะแสดงความคิดเห็นอะไรมากเพราะว่าหนูกลัวจะแบบว่ามันจะไม่ถูกเพราะว่าหนูก็ไม่ได้เข้าใจอะไรแบบถึงขั้นถึงแบบว่า ต้องทำได้อะไรประมาณนี้ต้องให้มันลงตัวได้แต่มันก็เออ ที่กลุ่มกลุ่มของหนูอะค่ะก็ทำออกมาแบบว่า present เสร็จเรียบร้อยก็เลยแบบรอดไปใน <laughs> ในตอนนั้นที่ทำ คือแบบกว่าจะรอดมาได้นี่แบบ หัวหน้านี่แทบจะแบบ เกือบจะแบบเอาตัวเองไม่รอด <laughs> ก็จะเอาตัวเองไม่รอดคือแบบไม่รู้ว่าทั้งๆที่อยากจะบอกนะแบบอยากจะบอกเขาว่าเออมาจากลาวนู่นนี่นั่นจนแบบประมาณ ประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนี่ยแหละเขาเพื่อนก็มารู้ว่าหนูเป็นลาวทั้งๆที่ไม่ไม่ไม่รู้เลยเพราะบางคนอ่ะเพราะว่าประมาณสองสามอาทิตย์นี่แหละที่หนู เข้าไปแล้วทำกิจกรรมก็ยังไม่ได้เพื่อนก็ยังไม่ได้ดูคลิปแล้วก็ยังไม่ได้รู้ว่าหนูเป็นคนลาวมาจากลาวจริงๆมาจากแบบประเทศลาวจริงๆเลยหนูเรียนลาวอะไรประมาณเนี้ยยังไม่รู้คือเขาก็แบบว่าเออ <laughs> ดูแบบดูเป็นผู้ใหญ่แล้วให้เป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยเออหนูก็หนูก็ไม่ปฏิเสธเป็นเป็นให้ได้แต่หนูก็สั่งอย่างเดียว เอาตัวรอดในสถานการณ์ขออนุญาตอาจารย์ด้วยนะคะในการที่ปรับตัวให้หนูปรับตัวได้มากกว่านี้ค่ะแล้วแบบหนูก็จะทำให้ดีที่สุดคือหนูพยายามที่เขียนฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกทำความเข้าใจแต่ละคำที่มันยากมันแตกต่างจากภาษาลาว หนูก็พยายามพยายามที่สุดนะคะหนูอยากทำแบบว่าทำออกมาให้ดีที่สุดให้เหมือนกับแบบ ไม่ไม่ได้ทุกคำที่แบบไม่ได้เป๊ะเป๊ะทุกคำไม่ได้เขียนแบบลายมือสวยทุกคำแต่แบบว่าขออยากให้เขียนให้ถูกอะไรประมาณนี้ในวันนี้เจนก็ได้มาเล่าในสามภาษาที่เจนต้องได้เจอทุกวันนะคะก็จะเป็นลาวไทยกลางผู้ไทยนะคะวันนี้ก็เป็นสามภาษาที่เจนได้มานำเสนอมาให้ทุกคนแบบให้ พี่ๆป้าๆน้าอาทุกคนได้แบบรู้จักว่าเออเจนนะต้องใช้สามสามภาษานี้ แต่ยังไม่รวมภาษาอังกฤษนะคะ ที่เจนต้องแบบไปมหาลัยที่เจนต้องได้แบบ เออได้ได้ศึกษาเหมือนกัน เพราะว่าภาษาอังกฤษเจนก็ไม่ได้เก่งมาก และเจนก็ขอบคุณพี่ๆป้าๆน้าอานะคะ ที่เข้ามาดูคลิป แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจนมาตลอด และเจนก็ขอบขอบคุณ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูก็มีคอมเมนต์หลายอย่างและเจนก็ได้เข้าไปอ่าน แต่เจนก็ไม่ได้มีเวลาที่จะไปตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ เพราะว่า ต้องโฟกัสเรื่องการเรียนด้วยค่ะ เพราะว่ามันก็ยากสำหรับเจนมาก บางวันน่ะถึงแบบว่ากลับมาถึงห้อง จันทร์อังคารจะเรียนหนักมาก กลับมาถึงห้องเจนก็จะกุมขมับแบบเนี้ย แบบนี้ตลอดแบบมันมันปวดหัวค่ะแบบเจนก็คิดหลายอย่าง ทั้งๆที่แบบยังไม่ได้เกิดกับเจนแต่เจนก็มาคิดเพราะว่าเจนก็จะแบบ กลัวจะไม่ได้อย่างเงี้ย เจนก็คิดตลอดแบบเจนจันทร์อังคารอาจจะเรียนเจนจะเรียนหนักมาก พวกบัญชีอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะยากหน่อยค่ะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด จะจบให้ได้สำหรับวันนี้เจนก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาติดตาม และเป็นกำลังใจให้เจนมาตลอดทั้งตั้งแต่เจนเข้ามหาลัยทำคลิปครั้งแรกเลย เจนก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะที่ช่อง Mok Warunphat ค่ะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจนก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ